หกทุ่มกับ สองสาม นาทีเศษๆนะครับ ทันทีที่ผมเปิดปล่องควันนะครับ ควันแบบนี้ก็ทะลักทะล้นออกมาเลยครับ ควันแบบลักษณะคล้ายควันบ้าด้วยซ้ำไปนะครับ แทบจะหนึ่งนาทีนะครับเนี่ย อือหือ ฉุนแล้วก็แสบตาครับ น่าจะใช่ควันบ้าเลยนะครับเนี่ย คือ อบอุณหภูมิมันขึ้นมาสี่จุดเนี่ยเกือบร้อยนะครับ ค้างอยู่เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง พอเปิดปล่องเท่านั้นแหละครับ ควันพุ่งออกมาเลย นะครับ ไปดูอุณหภูมิครับ อุณหภูมิ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยสี่ ร้อยหนึ่ง เจ็ดสิบแปด อืม เจ็ดสิบแปด นะครับ อุณหภูมิควัน มีน้ำหยดลงจากสังกะสีเห็นไหมครับนั่น โอ้โห นี่มัน ควันมัน ควันบ้าเลยนะครับเนี่ย อื้อหือ ฉุน ใช่เลยครับ มันแค่ไม่ถึงห้านาทีครับ หลังจากเปิดปล่อง มันซัดออกมาเลยครับ นี่คือประโยชน์ของการอบ พุ่งทะลักทะล้นออกมาเลย นี่อุณหภูมิยังไม่ถึง สามสี่ร้อยเลยนะครับ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะว่าควันบ้ามันน่าจะออกมาที่อุณหภูมิไม้มันที่สามร้อยเนี่ย แต่อุณหภูมิควันตอนนี้เจ็ดสิบเก้านะครับ แต่อุณหภูมิไม้เนี่ยมัน แค่ร้อยหมายถึงอุณหภูมิข้างบนเตาอ่ะร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยเก้าเองครับ อุณหภูมิควันแปดสิบแล้วครับ อุณหภูมิควันแปดสิบแล้ว โอ้โห โอ้นี่มันทะลักออกมาเลยนะครับ สรุปก็คือ ท่านผู้ใช้เตาแบบถังครึ่ง ผมคิดว่าก็คงไม่ต่างจากเตาถังครึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าผมเอาจุดเตาไปจุดเผาไปวางข้างล่างเท่านั้นเอง ควรจะ อบไม้เลยครับ สี่ชั่วโมงอบแบบปิดปล่องนะครับ อบแบบสตรีมมิ่งนี่แหละนะครับ ดูควันบ้าซะก่อนครับ โอ้โห สะใจมากๆ เดี๋ยวผมจะรอให้เตาติดเต็มที่นะครับ จากนั้นผมก็จะถอยฟืนออกมา ไม่ให้มีการเผาไหม้ที่ห้องนี้ แล้วจากนั้นผมถึงจะเริ่มกระบวนการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ โอ้โห ไม่ถึงสองนาทีครับ หลังจากเปิดปล่อง ปุ๊บพักพุ่งออกมาเลยครับแม่มันร้ายกาจจริงๆอุณหภูมิจุดที่หนึ่งพุ่งขึ้นไปเกือบสองร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ ข้อดีของเตาแบบขั้นบันไดก็คืออุณหภูมิจุดที่สามเห็นไหมครับ แม้ว่าจะวางเรียงฟืนแบบแนวนอนเนี่ย อุณหภูมิที่สามมันก็คือสูงขึ้นไปสูง เอ้ยคลิปนี้เท่านี้นะครับ โอ้ฉุนเป็นบ้าเลย โอ้โห